โดยทางโชคราชันเอกเทวัฒนาเคยคว้าแชมป์ในสนามนี้มาแล้วครับในรายการอนันต์ทรัพย์เอกบางต้น มาดูว่ารอบนี้พวกเขาจะ นำแชมป์กลับไปที่เมืองอุดรธานีอุดรธานีได้หรือไม่นะครับ พร้อมแล้ว เริ่ม battle แล้วใส่ซ้ายมาลูกนี้ก็เข้าสองผู้รักษาประตูของทางมาหนึ่งเก้าเก้าหก ไม่มีปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูนะขยับเยอะออกมาทางกับซ้ายสุดอ่านะครับตัดเข้ากลางมาแล้วลองส่องขวาลูกนี้ก็หลุดออกรับได้ ต้นต้นการแข่งขันนะครับอาให้มาทางมาทางกับซ้ายแล้วส่องลูกนี้ก็ไม่มีปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูดูว่าจะเล่นแบบไหนนะครับสำหรับทางบาสแฮมนะฮะ เอาละครับและสัญญาณมาเหลี่ยมเท้าซ้ายของเขา จดจดย่องย่องแล้วปั่นซ้าย อยู่ผ่านผู้รักษาประตูและปัดออกข้างไปได้ฮะ
โชคราชันยินโซนกันได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับทางมาร์ทหนึ่งเก้าเก้าหกครับโดยที่วรวัฒน์ ปั่นมา
จังหวะนี้ แม่ยิงไปลูกนี้ก็น้ำหนักทิศทางได้นะครับแต่ว่ามันแรงเกินไปนะครับว่าหลุดออกหลังไปฮะสำหรับทางฟิกหาทางไปอยู่ยังไปไม่ได้นะโดนปิดอยู่สองนะให้ต่อมาแดนหน้าเล่น one two three four five six seven แม่จังหวะนี้อาจจะโดนลุมสองแล้วโดนตัดมาอาครับช่วงราชันมานะครับโคโลคนเดียวแบบนี้ไหลก็เรียบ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 
ออกนำไปแล้วครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เจ้าทาง โชคราชันเอสเทพวัฒนาระแดนซิ่งด้วยท่าวงเวียนใหญ่ครับ
แม่ฉวยโอกาสไปตัดบอลมาในจังหวะนี้แม่โล่งๆเดียวๆกับผู้รักษาประตูทำการสังหารเข้าไปเสียเสาไม่มีเหลือนะครับนี่นะครับออกนำไปนะครับสำหรับทางโชคราชันทีหนึ่งประตูต่อศูนย์อ่า ออกนำเร็วตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกนะครับตรงกลางมาจังหวะนี้ซ้ายขวามีเรียกแม่ล็อกกลับเข้ามาลูกนี้ยังได้อยู่แล้วจะได้เจอไหมแม่ไหลขึ้นกลับมาไม่ดีเลยครับไม่เข้าใจกันอะไรครับแม่บอลของทางโชคราชันแล้วล็อกปั่นลูกนี้ก็เรียบแม่ไอ้เสา
มา
ไอ้เสา
ไม่ดี
ยิงไปลูกนี้บอลมันไปชนเสานะครับแหมไปอยู่ดวลกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งแม่โดนลุมอยู่สองไหลมาแถวสองแบบนี้เหลี่ยมเท้าขวาก็แม่ยังหาจังหวะจบไม่ได้นะครับสำหรับทางมาหนึ่งเก้าเก้าหกครับต้องย้อนออกมาทางกลับซ้ายแม่ดาวครับเดี๋ยวนี้ลองปั่นดูก็เรียบโอ้โห
ยัง
อ่าดูภาพจาเหลี่ยมนี้ครับ แหมมันเท้าขวาปั่นแล้วจะบิดเคโลแม่มันยังบิดไม่พอฮะโอ้โห
ไอเสาไม่ดีหรือเปล่าไม่ไม่ถึง
อ่า เน้นแล้วฮะแต่ว่ามันยังเรียบเรียบเรียบ เรียบ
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 เออดูภาพช้าครับนี่จังหวะนี้กดซ้ายบอลไม่เปลี่ยนทางอื้อหือ
หล่อจัง
รอจัง เอออย่างสวยเลยนี่ เปิดมามองไป
เราส่งได้หรอว่างั้นนะน้องไปยิงเลย
เออ
เอาเรื่องเขาจะได้เป็นที่
สั่งกลับซ้ายแต่ว่าเคลียร์ได้แล้วก็ยิงสวนปูม หมด
โอ้
ลาครับแม่ รับผู้ตัดสินให้สัญญาระซัดปูม เข้าซองผู้รักษาประตู สังหาเร็วนี้ซัดปูม ยังติดตัวบล็อกครับ
ยังไม่ผ่านบอลของทางโชว์โชราชานั้นลองลักไก่มาลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปฮะแม่มันไม่ตรงกรอบนะครับ
แม่ขึ้นมาสูงก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้แล้วก็สำหรับทางผู้รักษาประตู
ที่แดนกลางมาด้วยหมายเลขสามแม่หาช่องประโยชน์ยกมาแดนหน้าจังหวะนี้เก็บได้ทันทีไอการยาวแล้วลองใส่ขวาหรือเปล่าแม่มาล็อกเข้าซ้ายแล้วกดซ้ายลูกนี้ก็เรียบ
เรียบ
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 เ
แต่ทำมาเหมือนกันก็เดินทางมาหนึ่งเก้าเก้าหกเอฟปังปังคาเฟ่เรียนรถเข้าซ้ายยิงเสียบเสา
อ่านี่นะครับจากไอการยาวนะครับรองใส่ซ้ายลูกนี้ก็พุ่งเป็นจรวดก็แม่ เรียบร้อยเหมือนกันนะขยับ
ราชันและโดนบีบมาตอนนี้โดนฉกไปแล้วของทางมาหนึ่งเก้าเก้าหกราชิดยาซ้ายขวาเรียบ
เรียบ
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 ดังไป
อ่าเทมาสักครู่นี้บุกขึ้นมาได้จบได้ลองได้รู้แล้วครับสำหรับทางมาหนึ่งเก้าเก้าหกแต่ว่ามันยังไม่ดีพอแหมดูภาพช้าไหลออกมาทางกลับขวาลงลงอีกแล้วไอ้การยาวใส่ขวาลูกนี้ก็ข้ามคานออกไปฮะ
จังหวะนี้ทางด้านกลับซ้ายยึกยักจิกล็อกเรียบ
แม่เหลือ
จะ
เชี่ย
ยิงหลุด ขาด
แม่ลูกนี้เพื่อนถวายพันให้เลยครับแต่ว่ามันโดนใต้บอลมากเกินไปบอลเอ็ดข้ามคานออกไปสำหรับทางมาหนึ่งเก้าเก้าหกนี่ฮะไหลมาโล่งๆแล้วแม่เหลือแต่ปากประตูแหละครับ
นะครับ รับปาดเข้าไปก็ยังไม่มีใครแต่ว่ายังเก็บบอลไว้ได้อยู่ไรเหลี่ยมเท้าขวาแบบนี้ก็เรียบ
เรียบ
เรียบ
เอาก็หลุดออก
รังไป
แหมขึ้นมาได้จบเหมือนกันครับสำหรับทางโชคราชันเหลี่ยมเท้าขวากดซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลทะแยงเหินข้ามขาแล้วออก แหมครับรุนหาประตูตีเสมอจากลูกฟรีคิกลูกนี้นะครับอยู่ที่บอล ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผู้เล่นหมายเลขสิบจังหวะนี้เหลี่ยมเท้าขวาวิ่งมาจดจดจ้องจ้องแล้วปั่นโค้งก็หลุดออก
หลังไปครับ เพลมาอย่างสวยจังหวะนี้ของทางมาหนึ่งเก้าเก้าหกที่เล่นหมายเลขเก้าระหยอกหนึ่งรอกสองแต่งมาที่ตรงกลางปั่นซ้าย
แม่กาจะให้ไอ้กาดยาครับแต่ว่าลูกนี้มันแรงเกินไปหลุดออกหลังไปฮะนี่ครับดูครับโยกมาแล้วเปลี่ยนมาขวาสุดจะลองจะยิงแต่ว่าเห็นเพื่อนขอกะจะยกไปให้แต่ว่ามันแม่แรงเกินไปนะครับหนึ่งหนีมาสองหนีมาสามแม่ยังได้อยู่อ่าครับเป็นบอลของโชคราชันมาแล้วลองสองลูกนี้ก็แม่มันโดนใต้บอลมากเกินไปนะครับ
ระจังหวะนี้สักตี
แต่เรียไปผ่านบล็อกของทางโชคราชันจะได้โต้เร็วกลับมาแม้จังหวะนี้ให้ไปไม่ดีเอาเลยครับเป็นโอกาสของทางมาหนึ่งเก้าเก้าหกมาแล้วทางขวาโล่งๆแบบนี้แม่เรื่องสุดท้ายบอลมันยังไม่ออกแล้วหลบมาจังหวะนี้ก็ฟาวล์
เสียแล้วครับ
รับกิมมาโชจากพุทธศิลป์ไปครับผู้รักษาประตูฮะ
แอบโดนแตะรอดวางขามาลูกนี้ไปพักแล้วครับ รับเป็นฟรี
ของทางมาร์หนึ่งเก้าเก้าหกดูว่าจะเล่นสูตรแบบไหนแล้วไหลมาลูกนี้เนี่ยเคลียร์แล้วบอลลาปากประตูลูกนี้ก็ อ่า หลุดออกหลังไปเองครับลูกนี้ครับแหมได้จริงแล้วแต่ว่าบอลมันแรงเกินไปนะครับ เอาเล่นมาแต่วันนี้ตรงกลางเป็นของมาร์หนึ่งเก้าเก้าหกมาเสียบอลด้านตัวไก่สุดแม่ให้คืนมาไม่ดีแล้วแต่วันนี้ไขว้หลังมาแม่ไม่ดีอีกแล้วแต่ว่ายังได้อยู่ทางทางโชคราชันซ้ายขวามีหมดแล้วล็อกมาจากการเองก็เรียบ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 เลย
หนีห่างอีกแล้วสำหรับทางโชคราชันเอฟเทพวัฒนาครับแม่ตอนนี้มาคนเดียวเอาไม่อยู่เอาเขาไม่อยู่จริงๆไอ้หนุ่มคนนี้
เราก็จะไปเป็นที่สามประตูต่อหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทางเทพ นี่นะครับโยกขยับขยับขยื่นออกมาทางกับขวาเร็วจีเร็วจ๋าไปเองแต่มาหนึ่งจังหวะแล้วโล่งๆแบบนี้ก็เรียบ
เรียบ
อ่าเราได้ประตูที่สี่ ได้ครับเราทางช่วยราชันขยับไปเป็นที่สี่ประตูต่อหนึ่งเสียแล้ว
เสียแล้วครับพวกเขาก้าวขาข้างหนึ่งไปแล้วครับที่จะเป็นแชมเปี้ยนในวันนี้ครับเรายัง สู้กันต่อครับสำหรับทางมาหนึ่งเก้าเก้า
กระดึบกระดึบกระดึบทำท่าแบบนี้แล้วซัดโต้มก็
รุ่นออก
หลังไป
เราจะดีมาอีกแล้วทางมาหนึ่งเก้าเก้าหกออกไปทางกลับขวาระคัดดักขึ้นมาตัวนี้พุ่งที่มาจากไกลแต่ว่าผ่านหน้าประตูไป
เอาละครับฟรีคิกลูกนี้ครับ ลุ้นหาประตูที่สองวิ่งมาแล้วซัดโก้งลูกนี้เปลี่ยนท่าก็
ก็ เรียบ
เรียบ
ร้อย
เอาละครับไล่ขึ้นมาแล้วครับสำหรับทางมาร์ทหนึ่งเก้าเก้าหกไล่ขึ้นมาที่สองประตูต่อสี่ตามหลังอยู่สองจุดสองตุง เอาละครับแหมฟรีคิกลูกนี้มงเปลี่ยนเช็ดทางนิดเดียวก็เปลี่ยนเป็นประตูได้ครับ เราไปกันต่อครับ ทาง โชคราชันย้อนมาถึงผู้รักษาประตู
ตรงกลางตรงกลางระกระชากทางด้านกลับขวาระจังหวะนี้ได้เปิดมาเรียบ
เรียบ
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 อ่าครับไล่มาแล้วครับเป็นที่สามประตูต่อสี่นะครับสำหรับทางมาร์ทหนึ่งเก้าเก้าหกนี่นะครับโอกาสตีเสมออยู่ไม่ไกลนะครับตามหลังอยู่นี่นะครับหนึ่งตัวหลังจากที่ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเอาละครับห่างอยู่ตุงเดียวนะครับสำหรับพวกเขาครับมาร์ทหนึ่งเก้าเก้าหกฮะ
ระมาชมฟรีคิกรูปนี้ ไม่ใช่ฟรีคิกครับรูปตั้งเตะเราใส่ซ้ายเลยตรงนี้ก็ หมด
เว้ย ว่าพวกเขาทำไม่ทันนะครับสำหรับทางมาร์ทหนึ่งเก้าเก้าหกฮะว่าผลปรากฏว่า แชมป์ตกอยู่ที่เมืองอุดรธานี
อุดร
ธานี
เอ่อ
แชมป์มาอยู่กับทางโชคราชันเอ็กซ์ที่วัฒนาฮะขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
แปะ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 ครับ